กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ร่วมกับองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล จัดระดมความเห็นการมีส่วนร่วมบริหารจัดการพื้นที่คุ้มครองทางทะเล เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2556 ที่ห้องประชุมโรงแรมเขาหลักลากูน่า อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา โครงการสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายพื้นที่คุ้มครองทางทะเลอันดามัน ได้เชิญผู้นำท้องถิ่นผู้ประกอบการและผู้แทนองค์กรเอกชน ร่วมหารือระดมความเห็นในการมีส่วนร่วมบริหารจัดการพื้นที่คุ้มครองทางทะเล โดยเฉพาะพื้นที่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน หมู่เกาะสุรินทร์จังหวัดพังงา และอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ทั้งนี้เพื่อพัฒนาเครือข่ายและเสริมสร้างประสิทธิภาพในการจัดการพื้นที่คุ้มครองทางทะเล ลดผลกระทบจากกิจกรรมการท่องเที่ยว และส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทางทะเล ในฝั่งอันดามันทั้ง 3 แห่ง โดยที่ประชุมได้มีการเสนอแนวทางในการจัดการปัญหาด้านคุณภาพสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการ การบริการและบุคลากรภาครัฐ ซึ่งพบว่าในปัจจุบันสภาพสิ่งแวดล้อมของอุทยานแห่งชาติในฝั่งทะเลอันดามัน ประสบปัญหาความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อม อันเนื่องมาจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้น จนไม่สามารถควบคุมปริมาณขยะ และของเสียที่สร้างความเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติ เป็นอุปสรรคต่อการประกาศเป็นมรดกโลกในอนาคต จึงอยากให้มีการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว ให้ราษฎรในพื้นที่มีบทบาทในการอนุรักษ์ และพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้มากยิ่งขึ้น